มาจากปีศาจร่างหินผา จะออกมาเป็นร่างแบบไหนเอ่ย เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาปันนะครับกับเกม Tough Man เปลี่ยนร่างกายมนุษย์ให้กลายเป็นปีศาจกันในตอนที่ 3 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับตอนนี้นะครับ เจ้าชายผอมแห้งก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถเปลี่ยนร่างได้ไปจนถึงขั้นไหนกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเล่นยังไงนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันนะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการเปลี่ยนร่างในคราวหน้านะครับ อย่าลืมกดกันด้วยล่ะ ถ้ากดกันแล้วก็ปะเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม เริ่มมานะครับ ตอนนี้นี่เราจะมาใช้เป็นที่ยกน้ำหนัก 2,800 กิโลเฮ้ยชับ โอ้โห เหมือนเป็นดัมเบลของปีศาจนะครับ เฮ้ย โอ้โห ใหญ่เหลือเกิน เอาละตอนนี้ฟึบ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 โอ้โห 2,500 นี่ เราก็แอบไปเล่นมานิดนึง เพื่อที่จะได้เปลี่ยนร่างได้รวดเร็วมากขึ้นฟึบเอ้ย จ้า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 โอ้โห ยกขึ้นยกลง คราวนี้นะครับ ต้อง perfect อย่างแน่นอน 5,200 เฮ้ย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 โอ้โห ยอดเยี่ยม เปลี่ยนร่างกันเถอะตอนนี้ เอาละรวบรวมพลังปึ๊บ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 กลายร่างเป็นอุ้ยตัวใหญ่ขึ้นด้วย โอ้โห เริ่มจะมีลวดลายที่กล้ามเนื้อนะครับผม แล้วก็ตรงหัวนี่มีรูด้วย หน้าอกก็มีรูเล็กๆ ที่มองเห็นพลังงานความร้อนจากภายใน เก็บเงินก่อน เอาละ โอ้โห 4,100 คราวต่อไปนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการยกน้ำหนักกับเจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้ 3,200 กิโล เฮ้ย คราวนี้นี่เกรดถือว่าใช้ได้อยู่ปึ๊บ โอ้โห เสียดาย แม่คราวนี้นี่เราต้อง ออกกำลังกายให้ได้ 58,000 กันเลยทีเดียว ออกกำลังกายเยอะอะไรขนาดนี้ โอ้โห ดูสิครับ หน้าตาตอนยกน้ำหนัก แม่ เฮ้ยชับ โอ้โห หน้าแดงแบบว่าโคตรน่ากลัว ได้เงินมา 1,500 นะครับ คราวนี้ก็โอ้ สามารถซื้อได้แล้ว ได้เงินแบบรวดเร็วกันเลยทีเดียว 5,200 โอ้โห ปลายักษ์ <laughs> แม่และคราวต่อไปนี่เป็นล้อที่น้ำหนัก 3,900 งั้นเหรอ เอาละตอนนี้นะครับ เราสามารถยกได้แต้มที่มากขึ้น เอาให้อยู่ในเกณฑ์ครับผม เฮ้ย โอ้โห 3,000 แม่ก็ยังดีแน่ถ้าแบบนี้นะครับ อีกไม่นานฮึบเอ้ย โอ้โห เลยอีกแล้ว แม่เกรดใหญ่ๆนี่ทำไมกดไม่ได้วะเนี่ย มีการแหลก มีการแหลก เล็กน้อย เอ้า ไม่ โอ้ย หายไปเลยพลังงาน โอ้โห ดูสิครับผม ถ้าเราสามารถยกได้ขนาดนี้นี่ ได้แต้มไปเลย 6,000 ฟรึ บเอ้ย เอาเลย เอากระตุก เฮ้ย ทุกทีเลยเนี่ยสำหรับตอนนี้ก็เก็บแต้มได้ 37,000 เป็นไง เห็นกล้ามเนื้อของข้าหรือยัง ไหนดูสิเอ้ย 5,000 กว่า ใกล้ที่จะซื้อเป็นที่ยกน้ำหนักอันใหม่ได้นะครับปรืดเออจะโอ้โห 2,900 ใกล้แล้วใกล้แล้วข้าใกล้จะเปลี่ยนร่าง อย่า 6,000 บวกแต้มโคตรเยอะ 6,200 ซะด้วยปึ๊บ เป็นไง นี่ เราต้องกดให้ดี 3,000 กว่าก็ยังได้คราวหน้านะครับ เปลี่ยนร่างอย่างแน่นอน เก็บเงินไปก่อน 6,900 ขอซื้อที่ยกน้ำหนักอันใหม่ โอ้โห เป็นล้อที่น้ำหนักมหาศาลนะครับแม่อะไรจะขนาดนี้ฟรึบโอ้โห 7,400 เป็นไงปั๊บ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 ได้กล้ามแบบเยอะแน่นอน เกือบจะถึงเกตกันแล้วคราวนี้นะครับ เราก็เล่นแบบปลอดภัย นี่ เอาแบบธรรมดาธรรมดาปั๊บปั๊บปั๊บข้าจะทำลายโลก ขอฝึกกล้ามเนื้อกันก่อนคราวนี้นะครับ จากร่างที่เป็นแบบนี้นี่จะกลายเป็นแบบไหนเอ่ย เฮ้ย มาแล้วตัวใหญ่ขึ้นปรึ๊บออกมาเป็น โอ้โห หนทางสู่การเป็นจอมมารมันคงอีกไม่นานงั้นสินะ กล้ามเนื้อนะครับ เริ่มจะชัดเจนมากขึ้น ดูขนาดลำตัวสิครับผม ใหญ่โตเกือบจะเท่าตึก เอาละสำหรับตอนนี้ก็มีเงินประมาณ 3,000 งั้นเหรอ ที่ยกน้ำหนักอันต่อไปนี่จะเป็นจรวดที่ไว้สำหรับบินออกไปนอกโลก โอ้โห 4,400 กิโล ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าตัวนี้นี่สามารถแบกได้ ดูเท้าของเจ้าตัวนี้สิครับ แม่เริ่มจะเป็นกีบวัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่เท้าของมนุษย์แน่นอนแบบนี้ฟรึบอ้าวปะโถเอ้ยกระตุก7,100ครับผม แม่งวดนี้ก็ออกกำลังกายแบบว่าได้มา 20,000 แต้มกันเลยทีเดียว ดูสิครับ อย่าอวดกล้ามกันหน่อย <laughs> เอาละสำหรับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนที่ยกน้ำหนักอันใหม่นะครับโอ้โห แบกจรวดอวกาศ และคราวต่อไปนี่ 5,000 กิโลแม่ไม่ธรรมดานะครับผม ไหนดูสิฮึบฮึบฮึบโอ้โห แบกได้จริงด้วย มาตอนนี้กำลังฝึกกำลังของขาพึบพึบพึบโอ้โหยกขึ้นยกลงปั๊บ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 แม่กำลังขานี่ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนฟึบ3,000 กว่า เฮ้ย โอ้โหสุดยอดของพลัง โอ้โห เกรดคราวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าแบบนี้นี่มีโอกาสที่เราจะสามารถเปลี่ยนร่างได้ในคราวนี้ฟึบฟึบฟึบเอ้ยเอ้ยเอ้า โห กระตุกยาบเลยไปเลยไปนิดหนึ่งเฮ้ย ไม่แน่นะครับ เปลี่ยนร่างได้แม่ในคราวนี้แน่นอนฟึบโอ้ย 8,500 แม่เกรดปลาไกลแบบนี้ใช้ได้อยู่เฮ้ยจ้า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 โอ้โห ขอให้ได้ในเกตอีกทีเดียว เท่านั้นพอฮึบโอ้โหเลยแม่เสียดายครับผม เกือบแล้วมาแล้วก็คราวนี้เกตค่อนข้างจะใหญ่เราจะเอาให้อยู่ในเกตด้านในแบบนี้ 8,400 เก็บแต้มไว้ก่อน สำหรับการเปลี่ยนร่างในคราวหน้าโอ้โห 8,400 อีกแล้ว สุดยอดมาเจ้าปีศาจตัวนี้กำลังขยายร่างใหญ่ขึ้นออกมาเป็น โอ้โห เฮ้ยร่างกายตอนนี้นะครับแข็งแกร่งดุจหินผาดูลักษณะสิครับผมโอ้โห เริ่มจะกลายเป็นหินทั้งตัวนี่คือผลของการออกกำลังกายมาอย่างยาวนานกล้ามเนื้อนะครับแข็งแกร่งได้ถึงขีดสุดโดยการกลายสภาพเป็นหินมาตอนนี้ก็ซื้อ 5,000 กิโลฟรึบโอ้โหเป็นถังที่บรรจุอะไรก็ไม่รู้คราวต่อไปนะครับจะเป็นถังไม้แบบนี้งั้นเหรอ 5,650 กิโลต้องเก็บเงินไว้ก่อนดูคราวนี้หน่อยสิหยาบโอ้โหเกตตี้แม่เล่นยากจริงๆปึ๊บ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 เสียวเหลือเกินเฮ้ยไอ้โอ้โห แบบนี้ไม่ถูกใจเลยเอาใหม่โอ้โหเกตคราวนี้ก็ค่อนข้างจะน่าแปลกใจนะครับเราจะต้องฟึบ9,001 ปั๊บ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 กำลังแขนในการยกถังนี่เต็มเปี่ยมเหลือเกินเจ้าตัวนี้ฟึบโอ้โหเฮ้ยเกือบจะโดนสีแดงก็ยังได้ 3,900 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีๆหน่อยนี้ 9,100 99แม่ร่างต่อไปนี่เราก็ยังอยากจะเห็นจะเป็นยังไงเอ่ยว้าเป็นไงล่ะตอนนี้เก็บเงิน 1,700 มา 3,600 นะครับโอ้โหเกรดคราวนี้นี่ค่อนข้างจะปลอดภัยแม่ถูกใจเหลือเกินเล่นยังไงก็ได้ไม่มีพลาดกันอย่างแน่นอนถ้าไม่กระตุกขนาดนี้ก็ยัง 3,900 เดี๋ยวเราก็ขอเล่นไปสักพักนะครับเดี๋ยวใกล้จะเปลี่ยนร่างนี่เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าเป็นยังไงเอาละสำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาทำการซื้อที่ยกน้ำหนักอันใหม่ โอ้โหเป็นถังคู่แล้วคราวต่อไปนี่คืออะไรวะเนี่ย 6,400 กิโลไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้นะครับเปลี่ยนร่างกันเถอะเพื่อนฟรึบหมื่นครับผมงอจึ๊ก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  <laughs> ดูท่ายกสิครับแม่โอ้โห หนักเหลือเกินข้าต้องฝึกร่างกายให้มากกว่านี้จริงๆร่างนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะมันยังจะมีร่างที่พิเศษกว่านี้อีกงั้นเหรอก็อยากจะเห็นถึงเวลาที่เจ้าตัวนี้จะเปลี่ยนร่างกันแล้วมาจากปีศาจร่างหินผาจะออกมาเป็นร่างแบบไหนเอ่ยโอ้โห หน้าตานี่เริ่มจะเป็นเหมือนกับอากุม่าใน Street Fighter ใช่ไหมเป็นปีศาจที่น่าเกรงขามนะครับด้านในนี่แฝงไปด้วยพลังความร้อนจากขุมนรกโอ้โห เกรดคราวนี้ก็ถือว่าพอจะใช้ได้ เรามาดูพลังของเจ้าตัวนี้กันเถอะยาบนี่ เฮ้ย ด้านหลังนี่ เริ่มจะเป็นภูเขา แสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนร่างให้เจ้าตัวนี้นะครับ ใหญ่เท่ากับภูเขาได้เลย เอ้า โดนเหยียบ อย่ามาทำแบบนี้กับข้า เอาละสำหรับตอนนี้ก็เก็บเงินได้ 10,951 นะครับ เพราะฉะนั้นก็มาปลดล็อก 5,400 กิโลกันเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ที่สำหรับดีเจเล่นเพลงนั่นล่ะ อะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆนะครับ น้ำหนักโคตรจะเยอะ ยาบ ใหญ่มาก เอ้า ยังจะไปอยู่ตรงนั้นอีกปะโถ นี่ 11,600 มา ตอนนี้นะครับ ต้องเก็บให้ได้ 160,000 ครับผม โอ้โห แต้มนี่ใช้โคตรเยอะ ฮึบ ได้อีก เดี๋ยวยังไงนะครับ ใกล้จะเปลี่ยนร่างแล้ว เราค่อยมาว่ากันดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา ดูสิครับผม โอ้โห เราจะต้องใช้เวลาขนาดไหนนะครับ แม่เก็บตังค์ได้ 17,000 กันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ซื้อนี่เลย 7,000 กิโล โอ้โห เป็นอ่างอาบน้ำของพระเจ้า จากนั้นก็ได้เวลาที่เจ้าตัวนี้กำลังจะเปลี่ยนร่าง โอ้โห 13,000 แม่ตอนนี้สุดยอดของพลัง ปึ๊บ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 อ่างอาบน้ำของพระเจ้าที่น้ำหนักเยอะ ก็สามารถแบกได้อย่างสบายสบาย มาเลย 5,000 กว่า โอ้โห ยับปื๊ดจึ๊บ นี่ 13,000 อีกรอบนึง ดูนะครับ เจ้าใจแอนเพลิงกำลังจะเปลี่ยนร่างกันอีกแล้ว โอ้โห ไททันยักษ์ ตัวแบบไหนคราวนี้ โอ้โห โคตรเท่ กลายเป็นปีศาจลาวานะครับ อะไรก็ไม่รู้ บนหัวนะครับ แม่เหมือนกับมงกุฎราชาปีศาจกันเลยทีเดียว โอเคนะครับผม การเปลี่ยนร่างในคราวนี้นี่ ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นะครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดตอนหน้านะครับ ของเกมนี้กันด้วย ในตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ